สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งเมนูเด็ดจ้า
อันต่อไปคือ บ่ควร
ขึ้นมาจากพื้นปัตตภี
ใช้ท่าทางเฮ็ดพฤติกรรมต่างๆเนาะคืออธิบาย
อันนี้คือ แมงมันแมลงมันหรือว่าบ้าน
ผ่านมาในการขอบเขตการนำใช้
บ้านภาษาไทยเอิ้นว่า
ถนนหนทางนี้เนาะมันสร้างขึ้นมาเพื่อการสัญจรของยานยานพาหนะเนาะ
อ่า ชะมด ปวก อันนี้แม่นมดนะ
ฉะนั้น
แมลงมันบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นแมงมันคือกันบ่
ถ้า เราบ่มีกิจกรรมอันอยู่ใส่ถือว่าถูกเพิกเถอนเนาะนอกนอกจากเพิ่นอนุญาตเนาะอนุญาตให้เฮ็ดกิจกรรมเนาะ
อันนี้มันของแซ่ บ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวที่มันจะขึ้นมาเนาะ นี่นะครั้งเดียว มันจะมี
ได้เนาะ
แม่แม่แม่ของมันจะตัวเล็กๆแต่ว่า
ปกติก็แม่นเพิ่นบ่อนุญาตให้คนบ่ควรเฮ็ดพฤติกรรมต่างๆในใส่ท้องถนนเนาะ
ลูกจะตัวใหญ่ๆอันนี้ก็คือไปเก็บมา เออ เนี่ยคือ
นี่บ้านข้อยเอิ้นว่าแมงมัน
ส่วนมากจะออกประมาณท้ายเดือนสามนี่แหละ เดือนสามเดือนสี่ฝนตกมาก็จะออกมา อันนี้เรื่อง
มันก็เอิ้นว่ามดใช่ไหม
คือเรา ไปเก็บมาได้จากข้างๆโรงเรียนเนาะ อันนี้เราได้มาแล้วเราสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้
โดย
เออเนาะสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้กินแซ่บหลายเด้อแมงมันตัวนี้มันจะก้นๆที่ก้นมันตรงๆโป่งๆนั่นก็คือ
อันนี้เขาจะมาแกงใส่หน่อไม้ นี่เขาเอิ้นน้ำยานาง
ก็คือ ก็คือน้ำมันของแมงมันเนาะ
เขาเอิ้นเห็ด
อือฮึ
เข็ม
แล้วมันนั้นมันจะแซ่บหลาย ส่วนหน่อไม้นี่ก็พวกเขาหักเอาจาก
เอาปีมลงนำขี้ยานาง
กอหน่อไม้ไทบ้านข้างๆโรงเรียนเหมือนกัน
เอาลงไปยาดอกมันแกงสุกมันก็ตักมีกลิ่นมันละเลยเอา
ได้มา ตั้งว่า หนึ่งกำ <laughs> แล้วแล้วเราก็มาทำการต้ม
นี่น้ำน้อย
พากันต้มแกงกินในโรงเรียนเองเลยเนาะ
อันนี้เอา
อันนี้ก็คือต้มแกงกินในโรงเรียนเลยจ้ะ
อันนี้แกงแกงเห็ดใส่หน่อไม้
อันเนี้ย นี่ซื้อเห็ดเข็มมาใส่
แกงหน่อไม้เมือดเห็ด
ด้วย
แกงหน่อไม้ใส่เมือดเห็ดเห็ดใส่หน่อไม้
ซื้อเห็ดเข็มมาใส่ด้วย แล้ว
เออใส่ไปเลย
อันนี้ก็คือตำแบบไม่สมบูรณ์เด้อแกงหน่อไม้ครั้งนี้ก็คือไม่สมบูรณ์
มันต้องมีตอนโขดน้ำ
ก็คือมันจะขาดผัก อย่างน้อยต้องมีผักมะอึหรือมีผัก
นี่ละจิน
คะหรือผักเน่าผักโขผักเหม็นภาษาบ้านเราเอิ้นๆกันก็แบบประมาณนี้เนาะ
ถ้ากินแกงหน่อไม้มา
นี่เราก็เอา
อันนี้ไม่เพลือนี่ฮะ
แมงมันปั้วลงไป
มั่นใจว่าคือเกลือเลย
ฟึกลงไปได้หลายเติบ
ไม่ยากแล้วแล้วถ้าอิ่มแล้วกินอีก มันยังไม่ฝดเลยตอนนี้
เอาให้หมดทุกตัวอย่าให้เหลือ นี่ก็คือไม่มีข้าวเบื่อเนาะ
ตำหมักจ้ะ
ปกติแล้วแกงหน่อไม้จะมีข้าวเบื่อ แต่เราบ่มีข้าวเบื่อเราแกงแบบว่า
การตำอันนี้ตำแบบไม่นะข้าวเบื่อไม่มีไม่ใส่ข้าวเบื่อ
แบบ แบบจำเป็นมีอะไรก็ใส่ไป
ก็หมุนหมุนหมุนติ้วติ้ว
ไม่มีข้าวเบื่อเราก็ใส่แค่พริกเข้าไป
ยังไม่ทันได้โฟดซ้ำ
นี่ไงคนเข้าไปแล้วพริกก็
อันมันก็เป็นสีสวยงามเนาะ
พริกไม่ได้ใส่เยอะนะใส่ห้าหกหมาก
แต่มันก็บ่มีผักใส่เด้
พริกแห้งด้วยเนี่ย
ใส่ ข้าวบดยังตีงอยู่บ่
ขั้นต้นเอาลงไปคลุกแล้วก็จะมีน้ำยานาง มีหน่อไม้น้อยนึง
จะได้มีให้ใส่อีก
แล้วก็มีเห็ดเข็ม แล้วก็มีแมงมัน นี่คือ
มาซีมคนละ
ตัวเด็ดในงานก็คือแมลงมันเนาะ
คั่ว
นี่อันนี้คือแมงมันคั่วแมงมันคั่วตัวนี้จะเป็นแมงมันที่มันบิน
ส่ง ส่งสิโตยืง อืม
ล่องลอยไปได้มีปีกก็มาตอมดอกไฟ
ที่ไหนพญา
อันอันนี้นะ
แล้วมันหล่นลงมา เราก็จะเก็บเอามาคั่ว
คือเขาอัน อันนั้นเครื่องฮะ
รับประทานได้เหมือนกันเนาะ
เนาะ
อันนี้ก็
คือว่าทุง
อร่อยเหมือนกันแซ่บอย่าบอกใครนี่ง่ายฟดแล้ว คือหม้อเราฟดแล้วเนาะ มันก็ใกล้จะได้ที่แล้ว สวยงาม ใกล้จะได้ที่แล้วเนาะ
มาซิมบัดนี้โอ้ย แน่เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยแล้วมาถึงเวลาเสิร์ฟจ้า นี่เด้มันตายแล้วเด้อจ้าบ่แม่นมันยังบ่ตายเด้อไอ้คนต้นๆนั่นน่ะ <laughs> นี่แมงมันจ้าแมงมัน
นี่
กินอย่างอร่อยอร่อยแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้อง
ป้าเด็กน้อยมาก็แม่นสองโมงพุ่นน่ะแม่
คือแม่นเครื่องบ่ครบก็อย่ามันก็แซ่บนะ อาจจะเป็นหิว อืม ขอบใจสำหรับการติดตามชมคลิปของเฮาเด้อ อันนี้คลิปของแมงมันเนาะ เราจะไปเอาการคลิปวิถีชีวิตของบ้านๆของเรานี่แหละมาถ่ายลงแบ่งปันกัน อันนี้คือเว้ยเนาะ แมงมันบ่ฮู้ว่าทางฝั่งนั้นสิมีบ่เนาะ ขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมขอบใจหลายๆ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย